เออเออ
คุณพี่อย่าดึงนะวะ
เดี๋ยวนะอะไรนะอ่ะทำไมเมื่อกี้ทำไม
ซ้อมซ้อมอย่าดึงนะอย่าดึงนะ
เออซ้อมซ้อม เออเออ <laughs> ไปเฮ้าหาเก็บเสือหาเก็บนี่เฮ้า
ปา ขอตัวนะครับ
ครับ มา คู่เป็นตังหว่างนอนนะครับ <laughs> ไปเฮ้านะครับผมตอนนี้ หาเก็บสุดนะครับผมเต้ยลาเพิ่งเสร็จนะครับ
ฮะ
ก็เลี้ยวตี
ยังมาแล้วยังมาแล้วอย่าไปเต้ยต้อมไหม
อีหยังคือเปิดแฟลชใส่หน้าเจ้าของ
เอาถ่ายวิดีโอ
ขอถ่ายคลิป
เอาเหรอ เอาถ่ายจั่งซี้เหรอ
แม่นครับ
กล้องหน้าล่ะ
เอาวิดีโอมันบ่มีกล้องหน้าดิ ป้าวันนี้คือแต่งหน้าหวานเนี่ยครับ
ก็หวานซุมื้อเดะ
อ่า
หวานปานใดเพิ่นก็บ่มักดอก
ผู้ใดครับผู้ใดบอกมาเลยผู้ใด
พระเอกโบ๊ท วรรณภูมิ
ผู้ใดชื่อบัววรรณภูมิครับมันเป็นผู้จั่งใดเดี๋ยวนี้
ใครขำ
เป็น จะบอกว่าคนที่ชื่อโบ๊ท วรรณภูมิน่ะ
เออ
บ่ผ่าน
นี่
หลาย
เศร้าครับ
นั่น
บ่มีบ่มี ไปแล้วครับ <laughs> ไปนะครับผม
มันเตรียมมาก
นี่แหละ <laughs> ไปครับแม่ครับผมตอนนี้นะครับผมมาเก็บของซะก่อนนะครับผมเตยแล้วแล้วนะครับผม เตยลาเสร็จแล้วเออ โอ้โฮ ฮะ อะไรนะครับพี่วศ อาครับเก็บของเก็บของ ไปไหนมานี่ไปนำกันบ่
ไปครับ
อา
อุ้ยระยอง
ฮะ
ไก่
มานอนก่อน
200 โลเอง
โอ้ยอย่าว่า200เถาะ200อีหลีติเดี๋ยวนี้200อีหลีบ่
แม่นครับ
ไปครับแม่ครับผมนี่นะครับผมเก็บของช่วยกันนะครับ เก็บชุดนะครับผมตอนนี้นะครับ มาลาขออนุญาตเก็บชุดก่อนเด้อนะครับผม เออ ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งครับ ถอดคราบครับผม
ฮะ
ถอดคราบลอกคราบนะครับ
ฮู้จักบ่ ฮู้จัก
นี่คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหน้าที่สวยงามสู่เบื้องหลังที่
ตลาดนวมินทร์ครับ นวนคร ศรีอยุธยา
ตอนนี้แสบท้องครับหิวข้าว
อันไหน
กินข้าวคาบเดียวครับ
นวนครนี่ อูเขาอูน้ำอีก มองหนึงนี่ดิ อูเขาอูน้ำอีกมองหนึงนี่ดิ
อันนี้เอาชุดให้แม่โดมไปแก้นะครับผม
ข้าวเจ้านี่
แต่บ่ได้แล้วนะครับ น่าจะมื้ออื่นนะครับผม
ยังบ่จับตะโคลง
ให้แม่แก้ให้นะครับ
มาอยู่กับลูกตาเด็กหลายฟ้าหลายปีแล้วลูกตาไม่ได้สอนวิชาให้จะเถื่อมันจะใส่ใส่ใส่ได้
มื้ออื่นอีต่อเลี้ยงเหล่าเด้อ นั่งกินข้าวกินข้าว นายไปดื่มข้าวดื่มเอียง อีต่อเดี๋ยวมาไล่กันเป็นเครื่องหมื่นมื้อนี้นะ
มีคนตาย มีคนตาย
เสีย20 บาท มื้อเราสิขาเหล่าน้ำมันตั้ง3 ผืน
นี่เรียนอยู่ตลาดนวมิตรตัว ตลาดนวมิตร ตลาดนวมิตรไม่ใช่ข้างปั๊มน้ำมัน โอแมนตลาดนวมิตร นั่นละ
<laughs> โทษด้วยครับแม่เด้อครับผมบ่ได้เว้านำแม่นะครับ สิ่งในบ่ขอถามสักคำ
เจ้าหัวอย่าง
ที่ได้นำเอาลำว่าคือบ่ได้แน่นอน
แล้วแทนที่เราสิหัวแล้วก่อนแม่
สะอื้นสะออนหน้าแม่ตำงามอาบดาวคำลำ จะสิขอไปนำไปนำไปนำ
รุ่นนี้ต้องอาบน้ำมนต์
เอา
เอาอย่างก่อนสวย
โอ้
มีสิทธิ์บอกรถ รถจัง
ข้าหลังเทื่อนะนะ
ตัวปีเดียวมัน
อันนี้แปลงร่างนะครับ เข้าสู่สภาพ ปกติ
เห็นไหมเดี๋ยวถอดตี
คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับแม่ <laughs> ให้เบิ่งวิธีการถอดชุดนะครับผม
อย่านั่น
อยู่นำกันกับลูกนะครับผมในการลอกคราบนะครับ
โอเคเดี๋ยวเก็บของกันแม่ ฮะ แม่ทาแน่
สาวโรงงานเย็บผ้าใจน้อย ตอนนี้แสบท้องแรงครับอยากกินข้าวมากเลย หิวข้าวตั้งแต่โชว์วงพู้นครับ ตำบักหุ่งก็บ่ได้กิน มื้อนี้ นะครับผม ลาขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณ ค่ากับข้าวนะครับผมจากFC พ่อเข็มนะครับแล้วก็ขอบคุณค่ากับข้าวจาก แม่อ้อยใจนะครับผมเอ๊ยแม่หวานแม่อ้อยหวานนะครับ ไว้ก็แล้วกันเด้อนะครับผม มาลัยก็บ่ฮอดได้เฮ็ดครับ บ่มีคนเฮ็ดให้ อ๋อ นะครับผม ให้เจ้าหน้าที่แล้วคลิปนี้นะครับผม8 นาทีแล้วก็แล้วกันขอบคุณนะครับผมแม่สุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับผมเต้ยลาแล้วบ๊ายบายแม่ก็แล้วกันครับ